ฮัลโหล ก็นี้ที่แบบ
ครับ ใครอยากได้มาชมมาดูได้ครับผมมาเที่ยว วัดสวยๆครับ วันนี้เรามาทำบุญกันครับผม ครับผม สวยงามมากครับสวยจริงๆครับผม กับบรรยากาศที่ แจ่มใสนะครับผม ดูครับ ใครอยากมาขอพรทำบุญได้ครับผม ขออะไรได้ทุกอย่างครับ วัดหลวงปู่เรานะครับผม